เฮ้ยเขาทำได้ไงอะชาเขียวสตรอเบอรี่แต่ไม่มีส่วนผสมของสตรอเบอรี่แล้วมันจะเป็นเมนูนี้ได้ไง
บ่นอะไรน้องไอ
เนี่ยไปเห็นของต่างประเทศมาเขาทำเมนูชาเขียวสตรอเบอรี่แต่ในชาเขียวอ่ะไม่มีส่วนผสมของสตรอเบอรี่นะเขาทำได้ยังไงอะ
ง่ายนิดเดียวพี่ก็ทำได้
โมปะเนี่ยแน่จริงลองทำโชว์สิ
สกัดชาเขียว 120 ml ใส่ครีมเทียม 1 ช้อนโต๊ะ นมข้นหวาน 40 ml นมสด 60 ml แล้วคนส่วนผสมให้เข้ากัน
เอ้าแล้วสตรอเบอรี่อ่ะ
นี่ไงสตรอเบอรี่พี่จะใช้เป็นไซรัป
อ้าวแล้วพี่มายจะเอาไปใส่อะไรอ่ะชงเสร็จแล้วนี่
พี่ก็จะเอาไปผสมกับนมสดไง แล้วพี่ก็จะเอาไปตีเป็นฟองนมจนขึ้นฟูเนียนนุ่ม แล้วก็เอาไป top บนชาเขียว แต่ที่สำคัญนะ นมสดแล้วก็ pitcher จะต้องเย็นจัด ตีเสร็จแล้วก็จะเอาไปน็อกน้ำแข็ง 1-2 นาที พอครบเวลาแล้วก็จะได้ฟองนมที่ฟู แล้วก็เนื้อเนียนแบบนี้เลย ต้นทุนแก้วเนี่ยประมาณ 18 บาท แต่ช่วงเนี้ยของขึ้นราคาคำนวณต้นทุนกันดีๆนะ อ่ะ เสร็จละชิมสิ
หืม อร่อยอ่ะทำได้จริงแฮะ ต้องลองชิมฟองนมด้วย อืมหอมสตรอเบอรี่แล้วพี่รู้ต้นทุนแล้วก็ราคาขายได้ไงอ่ะ
เอ้า ไม่รู้หรอ ก็ที่ร้านพี่อ่ะมีเมนูนี้ขายเหมือนกัน
โถไอเราก็คิดว่าดูแป๊บเดียวก็ทำได้